สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านเลยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม gtav นะครับสำหรับวันนี้เรายังคงอยู่กันในโหมดออฟไลน์กันอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้ผมมี mod ของรถซุปเปอร์คาร์สุดสวยอีกหนึ่งคันมานำเสนอนะครับ หลังจากที่เราดูรถจากทางค่ายกระทิงดุกันไปหลายคันแล้วเนี่ย วันนี้เปลี่ยนบรรยากาศมาดูรถจากทางค่ายม้าลำพองกันบ้างนะฮะ คันนี้ก็เรียกได้ว่าเป็นคันที่ได้รับความนิยมอย่างสูงเลยสำหรับค่ายนี้นะครับ ชื่อของเจ้ารถรุ่นนี้มันคือ Ferrari นะครับ Ferrari สี่ห้าแปด นะครับ แต่ว่าไม่ใช่ สี่ห้าแปด ธรรมดานะครับ มันเป็นโฉมที่ถูกแต่งโดยสำนักแต่ง Prior Design นะครับ คันนี้รู้สึกฉายาของเขาจะเป็น wide body นะครับ คือตัวถังเนี่ยมันจะกว้างกว่าเดิมนะฮะ ดูรวมๆจากงาน mod แล้วเนี่ยค่อนข้างจะทำออกมาได้เนียนทีเดียวนะครับ มาตรงนี้มีคำแบบ Prior Design แปะอยู่ด้วยนะครับ มา แล้วก็มีโลโก้ม้าลำพองสีเหลืองนะครับมา โอ้ ด้านหลังนี่สวยงามเลยด้านท้ายนะฮะ ซุ้มล้อนี่เฉียบเลยนะครับ ด้านท้ายนี่ก็จะเป็นป้ายทะเบียนไทยด้วยนะครับ <laughs> กง หนึ่งเจ็ดหกสอง ขอนแก่นนะฮะ เจ้าของเขาน่าจะเป็นคนขอนแก่นหรือเปล่านะครับ แล้วก็มีโลโก้ม้าพยศแปะอยู่นะครับ ท่อเสียเป็นแบบสามท่ออ่า ตรงนี้มีคำว่า Ferrari อยู่ด้วยนะครับ สวยงาม เครื่องยนต์นี่เป็นแบบบล็อกสีแดงมาเลยนะฮะเครื่องตัวนี้รู้สึกว่าจะเป็นเครื่อง วี แปด นะครับ สวยงามเลยนะฮะ ไปดูด้านในกันดีกว่า ราคารถในชีวิตจริงของเจ้าคันนี้นะครับ รู้สึกว่าจะอยู่ที่ประมาณหลัก ยี่สิบ ล้านนะครับ ยี่สิบ ล้านกว่าๆ ไม่แน่ใจ ยี่สิบ เท่าไหร่เหมือนกันนะครับ เพราะมันแบบว่าแตกต่างกันไปในแต่ละแต่ละรุ่นนะครับ โอ้โห เข็มไมล์ใช้งานได้จริงด้วยนะครับ มาแล้วก็เสียงเครื่องยนต์นี่ แสบแก้วหูมากเลย โอ้ อย่างลั่นครับผม ด้านในก็ตกแต่งตามสไตล์แบบรถสปอร์ต รถซุปเปอร์คาร์นะครับ ก็ดูแบบหรูๆเรียบๆนะฮะ มีโลโก้ม้าลำพองแปะอยู่ด้วยที่เบาะนะครับ ตรงนี้ก็มี ปุ่มสตาร์ทนะครับ แล้วก็ปุ่มควบคุมอะไรนี่เยอะแยะมากมายกันเลยทีเดียวนะฮะ มาเดี๋ยวเราไปทดลองขับกันดูหน่อยดีกว่าครับผม ว้า ลองฟังเสียงท่ออีกที ว้า อย่างแรง อย่างแรง มาครับ ซิ่งกันหน่อยครับผม มาดูซิว่ามันจะแรงสมคำล่ำลือหรือเปล่านะฮะ ไปเลยครับผม ตอนนี้เกียร์สองนะครับ หนึ่งร้อยห้าสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ด้านหน้าสุดจะเป็น stunt jump ครับผม มาดูซิจะรอดไหม three two one go โอ้ย สี่ห้าแปด บินได้ ยังไงฮะ จังหวะนี้ลงสวยไหม ถึงไหมเนี่ย <laughs> เฮ้ย ถึงเปล่า อีกนิดนึง อืบ อื้อหือ <laughs> fail นะฮะแม่มาถึงแต่ว่ามันยังให้ fail อยู่นะครับ มาซิ่งกันแป๊บหนึ่งครับผม ออกทางไหนเอ่ย ทะลุรั้วออกไปเลยนะฮะหาทางออกไม่เจอแหม มาเพื่อนทางนี้ เดี๋ยวต้องลองทางตรงๆครับนี่เลย ทางรถไฟนี่ตรงแน่นอน <laughs> ไปเลยฮะ โอ้โหเร็วแรงแอน <laughs> เล่นโค้งไม่ยอมเลี้ยวด้วยนะชนทางโค้งเต็มๆเลยนะฮะ เอ้าเดี๋ยวประมาณนี้ก่อนแล้วกันนะครับอันนี้มันยังไม่ได้แต่งอะไรนะครับอาจจะทดสอบกันแบบว่าไม่สะใจนะครับเดี๋ยวเราไปดูของแต่งในอู่กันนะครับไปดูกันซิว่ารถราคาหลักยี่สิบกว่าล้านเนี่ยของแต่งจะมีให้เราเยอะขนาดไหนนะครับไปดูกันเลยครับผม อืม <laughs> ไปแล้วกระโปรงหน้าแม่
What miracle did you want me to perform?
คันนี้เป็น mod รถแบบ add-on นะครับตรงนี้ก็จะมีเขียนรุ่นอยู่ด้วยนะฮะ สี่ห้าแปด Wide Body นะครับ
All patched up.
มาถึงก็ซ่อมไปก่อนนะครับแล้วก็แต่ง
If you're driving
Armor ไปอัปเกรด หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์
you should be just fine.
นะครับตามด้วยเบรกแล้วก็แชสซีโอ้แต่งแชสซีบริเวณด้านในรถได้ด้วยครับผม อยู่ตรงไหนเอ่ย อ๋อ อ๋อเปลี่ยนแค่เป็นคาร์บอนนะครับมันไม่ใช่แชสซีมันเป็นคาร์บอน interior นะครับก็เป็นไอ้ตรง แผงคอนโซลนะฮะ ของเดิมมันจะเป็นสีเทาๆแบบนี้นะครับแล้วก็แต่งเป็นคาร์บอนไป โอเคแล้วก็ engine นะครับใส่ระดับสี่ไปเลย อันนี้ท่อเสีย เป็นท่อไทเทนะครับมีแบบเดียวแล้วก็แตรไม่แต่งนะครับไฟหน้าเป็น ซีนอนนะครับแต่ทำไมไฟมันไม่ติดวะใส่ไปก่อนละกันนะครับแล้วก็ไฟนีออน ใต้ท้องรถเอาเป็นสีอะไรดี Electric Blue แล้วกันจัดไปก่อนนะครับ แล้วก็ป้ายทะเบียน <laughs> เปลี่ยนจังหวัดได้ด้วยนะครับ ขอนแก่นสกลกทมหนองคายวันนั้นมีน้องเขาบอกขอสุโขทัยอ่ะจัดให้สุโขทัยกลหนึ่งพันนะครับ อยากดูจังหวัดไหนก็เม้นมาแล้วกันนะครับเดี๋ยวจัดให้ตามใจเลยนะฮะอันนี้รีสเปรย์โอ้โห รีสเปรย์มันไม่มีให้เลือกสีนะครับแต่ว่ามันมีให้เลือกลาย โอ้โหเก้าลายเลยเหรอครับ อันนี้คือไม่มีลายอันนี้ลายแรกลายสอง ลายสามโอ้โห ลายสี่ ลายสี่นี่ต่างยังไงมีแค่ที่คาดข้างบน ลายห้าโอ้ เหลืองอ่อยมาเลยลายหก ลายเจ็ด แปด เก้า โอ้สวยทุกลายครับผม แม่สีขาวนี่ก็สว่างวับเลยนะฮะ เอาลายไหนดีล่ะเราโอ้ยังไม่หมดอีกนะมีลายสิบ ลายสิบเอ็ด รู้สึกว่ามันจะต่างแค่สีนะครับ ต่างแค่สีกับไอ้เจ้า โลโก้ตัวหนังสือนิดหน่อยเหลืองดำนี่ก็สวยนะครับ ผมชอบลายเนี้ยลายเดิมที่เราเล่นตอนแรกมันมีตัวหนังสือแปะอยู่ตรงนี้ด้วยนะฮะ โอ้อันนี้สีส้มสวยงาม มาเราจัดสีแป่นๆกันก่อนละกันเอาเหลืองนะครับจัดไปเหลืองดำลายที่หกนะครับแล้วก็หลังคาฮะอ่าหลังคามีเป็นแบบว่าคาร์บอนด้วยจัดไป แล้วก็อะไรอันนี้โหลดเตี้ยครับผม เอาไปเตี้ยๆเลย
Picture perfect suspension.
ติดพื้นติดพื้นแล้วก็เกียร์ เทอร์โบ ล้ออ่า ล้อวันนี้เอาอะไรดีล้อทองอย่างนี้เหรอล้อทองเบื่อแล้วอ่ะเอาล้อแบบ ล้อดำบ้างนี่ชีต้าคาร์บอน อาร์จัดไปนะครับ wheel color เอาเหลืองแล้วกันขอบเหลืองจะได้เข้ากับสีตัวรถหน่อย yellow มาเจ๋งเจ๋ง แล้วก็ ยางครับผมยางกันกระสุนควัน Patriot Tire Smoke ควันสามสีนะครับ แล้วก็ window โอ้โหกระจกดำปีเลยเอาเป็นใสๆก็พอ จริงๆมันมีวิธีทดสอบนะครับอยากรู้ว่าดำหรือใสเราก็ปรับมาเป็น first person นะครับ อันนี้คือดำมืดเนี่ยดำมืดมันจะมองด้านข้างไม่เห็นเลยนะฮะมันจะมองเห็นแค่ด้านหน้า เพราะฉะนั้นเราเอาใสเนี่ยมันมองด้านข้างเห็นด้วยนะครับ แล้วก็อ่ะหมดแล้วนะครับของแต่งก็มีประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเราไปทดสอบความเร็วด้านนอกอู่กันครับผม มาเหลืองสดใสขวัญใจวัยโจนะฮะ เสียงลั่นมาก พี ดี สี่ห้าแปด จ้า เลี้ยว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  รู้สึกว่ามันค่อนข้างจะลั่นกว่าเดิมนะครับ โอ้ออกตัวไวมากเลย
Woo, too close.
โอ้หมุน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  <laughs> แรงไปหน่อยครับผม stunt jump ครับ อือหือ โอ้ <laughs> ผ่านด้วยนะครับอันนี้ stunt แบบว่าชิวๆเลยวันนี้ ไปซิ่งกันหน่อยครับผม จะรอดไหมทางในเมือง นี่เลยเลี้ยวมันแบบนี้เลย ผมรู้สึกว่ามันไม่ค่อยจะยึดเกาะถนนเท่าไหร่นะครับเวลามาเร็วๆที่ปัดเหมือนกันนะ
Slick wheel work.
<laughs> โมโหโมโห
Man, you got off lucky, homie.
ทุบพวงมาลัย มา เอาแบบไม่ชนแบบไม่ชน เฮ้ยข้างหน้าเกิดอะไรขึ้น โอ้โหเจอโจรขโมยของอีกแล้วครับทำไมเราเจอโจรบ่อยมากเลยเมืองนี้ อาชญากรรมนี่เกิดได้ขึ้นทุกที่จริงๆ ตีนะจะไปขโมยของเขาทำไมฮะ <laughs> ตีนะอุ้ยไม่โดน ขโมยเหรอ ยอมไหม ยังวิ่งอีกฮะ ยังวิ่งอีกมันต้องยิงนะครับไม่ดีนะครับการลักขโมยนะฮะ แม่แฟรงกี้นี่ก็เป็นพลเมืองดีนะครับ ปึ๊บอ่าเก็บกระเป๋าตังค์ได้ห้าร้อยนะครับวันนี้เราไม่คืนแล้วกัน <laughs> วันนี้เราแบบว่าเก็บตังค์เสร็จแล้วไปเลยนะฮะ นี่แน่ฮะไป <laughs> เก็บตังค์ไว้ซ่อมรถนะครับ เอาละฮะคุณผู้ชมสำหรับรอบนี้เดี๋ยวเรามาทดสอบความเร็วในทางตรงกันบ้างครับมาดูซิว่าเจ้า สี่ห้าแปด Wide Body คันนี้จะเร็วแรงขนาดไหนนะครับไปกันเลยครับผมตอนนี้เกียร์สามนะครับความเร็วทะลุสองร้อยหกสิบกิโลเมตรสองร้อยแปดสิบนะครับ ตอนนี้แตะสามร้อยแล้วครับผมยังคงวิ่งไปต่อนะครับยังเกียร์สี่อยู่นะครับ โอ้โหรู้สึกว่ามันยังไปได้เรื่อยๆครับผมเดี๋ยวเราต้องเบรกตรงนี้กันก่อนนะฮะอี๊ดอ่า โอเคเข้าทางยาวครับผมไปต่อเลยฮะ ยาวไปครับผมตอนนี้เกียร์สองนะครับความเร็วไล่ขึ้นมาที่สองร้อยกิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับยังคงทะลุไปนะครับแตะสามร้อยครับเกียร์ยังอยู่ที่เกียร์สี่นะฮะ สามร้อยยี่สิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงครับผม เกียร์รู้สึกว่าจะไม่กระเถิบขึ้นมาเลยนะครับล็อกตายเลยเกียร์สี่ ยาวไปยาวไป สามร้อยยี่สิบเจ็ดกิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับโอ้โหนิ่งสนิทเลยน่าจะไม่เพิ่มขึ้นมากกว่านี้แล้วนะครับ โอ้โหนิ่งครับผมสามร้อยยี่สิบเจ็ดกิโลเมตรต่อชั่วโมงเดี๋ยวผมขออนุญาตเบรกก่อนนะครับ อ่า ไม่มันตันอยู่ที่สี่เกียร์นะครับสามร้อยยี่สิบเจ็ดกิโลเมตรต่อชั่วโมงต่อไปเดี๋ยวเราจะเอาเข้าอู่ช่างพจน์นะครับ โมรถกันหน่อยนะฮะมีน้องๆหลายคนอยากเห็นแรงม้า หนึ่งพัน นะครับเดี๋ยววันนี้เราจะมาดูกันนะฮะ แรงม้า หนึ่งพัน มันทำได้จริงหรือเปล่า จัดไป ใส่ตัวคูณไปที่ หนึ่งพัน นะครับ ปึ๊บ ส่วนแรง torque นะครับแรง torque ขอบอกว่าใส่เยอะไปไม่มีประโยชน์นะครับมันจะฟรีทิ้งเปล่าๆบางคนบอกอยากเห็นแรง torque หนึ่งพัน นะครับผมไม่ทำนะฮะเพราะทำแล้วมันขับไม่ได้ใส่แค่สองนี่ก็เหลือเฟือแล้วนะครับ โอเค จัดไป มาดูพร้อมๆกันครับผม three two one go โอ้โหเดี๋ยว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  เดี๋ยวฮะเดี๋ยวฮะ แรงเยอะใช่ว่าจะดีครับโอ้โหรถปัดมากๆเลยนะครับ นี่ขนาดใส่ท้อแค่สองนะครับแต่ว่า แรงม้ามันเยอะฮะ คือเขาเรียกว่าอะไรอ่ะแรงมันเยอะแล้วล้อมันหมุนไม่ทันนะครับ พอมันหมุนไม่ทันมันก็ ความเร็วมันก็เลยไม่ได้ฮะวิ่งไม่ออกนี่ครับ โอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวยังไม่อยากร่วง อันนี้คือ อันนี้คือแรงม้า หนึ่งพัน นะครับที่ผมไม่ค่อยอยากจะใส่เพราะว่ามันจะเกิดอาการแบบนี้ครับมันวิ่งไม่ออกนะฮะ มาเดี๋ยวเราโมกันแบบว่าแค่พอสนุกแล้วกันเอาแค่สักยี่สิบผมว่าก็เต็มที่แล้วแหละนะครับเยอะไปไม่มีประโยชน์ โอเค จัดไปครับผม อ่า เห็นไหมอันนี้พอมายี่สิบนี่ขับสบายเลยนะครับ เกียร์สามนะครับ สามร้อยยี่สิบ สามร้อยยี่สิบสาม สามร้อยยี่สิบห้าครับ โอ้โหมันไม่ทะลุถึงสี่ร้อย ห้าร้อยนะครับเดี๋ยวลองเร่งขึ้นมาอีกนิดนึง เอาห้าสิบไปแล้วกันรอบนี้ ปึ๊บ โอเคไปเลย ออกตัวล้อฟรีกันเลยทีเดียวนะฮะ โอเคความเร็วเริ่มมาแล้วนะครับสามร้อยแตะสี่ร้อยครับผม ยาวไปครับตอนนี้สี่ร้อยหก สี่ร้อยหกครับ ตันไหม เรียบร้อยครับสี่ร้อยหกกิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับติดเทอร์โบไป แอนอืม แม่ แรงจัดประหยัดจริง รอบนี้เดี๋ยวเรามาเอาเจ้าสี่ห้าแปดขึ้นแรมที่สูงที่สุดกันบ้างครับผมมาดูซิว่าจะรอดไหมนะฮะก่อนจะขึ้นเดี๋ยวเปลี่ยนลายกันหน่อยดีกว่า เมื่อกี้เล่นลายเหลืองไปแล้วนะครับ รอบนี้เอาลายเลยดีอุ้ยลายส้มเจ๋งอะ ส้มแป๊ดเลยนะครับ จัดส้มไปแล้วกันชอบมากเลยสีนี้ โอ้สวยงามครับผม ไปเลยครับผม จัดไป โอ้โหขึ้นแบบชิลมากฮะ เกียร์สาม สองร้อยกิโลเมตรต่อชั่วโมง ขึ้นไปเรื่อยๆครับ ไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆเริ่มอืดนะฮะเริ่มอืด <laughs> เริ่มจะขับไม่ขึ้นนะครับโอ้โหความเร็วที่ตกลงแบบเห็นได้ชัดเลย ไหวไหมเพื่อน อืบ ยังถึงอยู่นะครับความเร็วตกมาเหลือร้อยกว่าๆเท่านั้นเอง โอเค อีกนิดนึงเพื่อน ว้ามีมีรอบพุ่งรอบพุ่งเล็กน้อย อืบ <laughs> ถึงแล้ววู้ฮู้ โอ้โห สู่ความเวิ้งว้างอันไกลโพ้น ลงทะเลฮะลงทะเล นี่ เหมือนจะนิ่งนะฮะจริงๆกำลังล่วงลงนะครับเฮ้ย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  ลงนะ <laughs> ไปก่อนละจ้าทิ้งรถ <laughs> ทิ้งรถทิ้งรถ ลงไปดูลงไปดู วู้ฮู้ โอ้โหรถเราเรียบร้อยฮะยี่สิบกว่าล้านลงทะเลนะลาก่อยนี่ รอบนี้เดี๋ยวเราไปขับรถเล่นกันหน่อยครับเดี๋ยวเรียกสาวมานั่งด้วยก่อนนะฮะ น้องโมมิโมมินี่มาทุกรอบครับผม วันนี้แต่งตัวใส่เกาะอกมาด้วยโอเค ขึ้นมาเลยเจ้าน้องโอ้โหมีใครมาแอบถ่ายรูปรถเราด้วยเนี่ยมา รู้สึกภูมิใจฮะขับยี่สิบกว่าล้านนี่มีคนมาแอบถ่ายรูปนะครับ มาขับรถกินลมชมวิวกันหน่อยครับผม เดี๋ยวลองเปลี่ยนบรรยากาศเป็นตอนกลางคืนกันบ้างดีกว่า มาดูไฟคันนี้กันหน่อยโอ้ไฟสวยครับ เป็นดวงเลย ไฟหน้าเปิดได้แค่ระดับเดียวนะครับ มันเปิดไฟสูงไม่ได้นะฮะ ไฟเลี้ยวล่ะ อ่าไฟเลี้ยวเปิดได้อยู่ครับผม ว้าสวยงาม ไปเลยเพื่อน รถหรูนี่แบบว่าต้องออกซิ่งตอนกลางคืนนะครับมา ยาวไปเพื่อน อ๋อซิ่งยาวซิ่งยาวไฟออกท่อด้วยมา เน่ปาด <laughs> แม่รู้สึกว่ามันจะมืดเป็นนิดนึงนะครับไฟตัวรถมันไม่ค่อยสว่างด้วยเฮ้ยอันนี้อะไรเนี่ยโอ้โหโซนิก <laughs> เดี๋ยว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  อันนี้เขาขับอยู่หรือว่าหลับในวะเนี่ย <laughs> โซนิกหลับใน <laughs> โอ้ย แม่ท่าขับหรือว่าท่านอน อ้าวยกนิ้วให้ด้วยแบบนี้ ยังไงเพื่อนยกนิ้วทำไมฮะ แม่เบียดสตกข้างทางเลยเราไปดูโซนิกกันหน่อยครับรู้สึกเป็นห่วงยังไงไม่รู้นะ <laughs> น้องน้อง น้องขับหรือว่าหลับฮะเนี่ย โอ้โหดูท่าเดี๋ยวเราปลุกน้องเขาก่อนดีกว่า อ่ะ เอาไปน้อง หลับแบบนี้อันตรายต่อเพื่อนร่วมทางนะฮะ นี่
God damn you!
เหลือแต่ซากเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้โหยิงกันเลยเหรอ ยิงกันเลยเหรอฮะ เอา ยิงกันนักแม่เอาไปเลยเล่นสล็อตเราพังเลยนะครับ มาซ่อมกันกลางทางเนี่ยแหละ เดี๋ยวเปลี่ยนลายหน่อยเบื่อลายนี้แล้วลายส้ม เอาเป็นแบบสีขาวมากดีกว่า นี่เฟอร์รารี่สีขาว แอน แรงแรง เดี๋ยวซ้ายตรงนี้ครับผม เดี๋ยวพาไปดูสนามแดก
Hey, you got off lucky, homie.
มาวันนี้สี่ห้าแปดลงสนามครับผม เดี๋ยวมาดูกันจะเร็วแรงขนาดไหน โอเคมาถึงสนามแดกกันแล้วนะครับ ไม่รู้สึกว่าเขาจะเพิ่งปล่อยตัวออกไปนะครับจีเลยดีกว่าแบบนี้ ทันไหมฮะสองคันข้างหน้า โอ้โหนี่ต่อให้ก่อนแบบว่าครึ่งสนามนะครับ อืมโอ้โหไม่ทันครับมา เสียดายมากเลยนะครับ
Man, fuck this shit.
เอาใหม่เอาใหม่อีกรอบอีกรอบ รอบนี้เอาจริงเอาจริง เจอใครครับผม เดี๋ยวซ่อมรถรอก่อนเลย เจอใครฮะ อ่ารู้สึกว่าจะเจอซาลตันนะครับ ซาลตันงี้มาก่อนเลย โอเคประกบเลยครับผมอีกคันหนึ่งอยู่ไหนเอ่ย มาไหมอีกคันหนึ่ง อ่ะมาแล้วครับด้านหลัง มาเดี๋ยวรู้เลย ไอ้บ้าเอ้ยไปชนกรรมการซะงั้นกรรมการกำลังจะเดินมาปล่อยตัว มาพร้อมครับ โอเค ต่อให้ก่อนนิดนึงครับผม ไปเลยอ่ะนู่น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 โอ้โหรู้สึกจะแรงแบบคนละเรื่องนะฮะ แม่ รถเรานี่มันแบบว่าระดับซุปเปอร์คาร์นะครับชิวๆเลย บินกันเลยเพื่อน วู้ฮู้ <laughs> ขึ้นแบบว่าสบายๆเลยนะครับ แม่แรงจัดประหยัดจริงนะฮะ โอเคครับคุณผู้ชม วันนี้ก็สนุกสนานกันพอสมควรนะครับสำหรับ mod ของรถซุปเปอร์คาร์ Ferrari สี่ห้าแปด Prior Design Widebody นะครับ ก็เรียกได้ว่าเป็น mod ที่ทำออกมาได้เนียบมากนะครับ คือเก็บรายละเอียดทุกสัดส่วนจริงๆนะครับ ของแต่งอาจจะไม่เยอะมากนะครับ แต่ว่าลายตัวรถนี่มีให้เลือกกันแบบว่าจุใจแน่นอนนะครับสิบกว่าลายนะฮะ เอาเป็นว่าถ้าใครสนใจก็ลองโหลดมาเล่นกันดูได้ที่ด้านใต้คลิปนี้เลยนะครับสำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับ แล้วเรากลับมาพบกันใหม่คลิปหน้านะครับผม สวัสดีครับ มาเดี๋ยวส่งท้ายกันด้วยพลังของ Ghost Rider กันอีกเช่นเคยครับผม วันนี้ Ferrari Ghost Rider นะครับ แปลงร่างกันก่อนเลยอย่างแรก หัวร้อนหัวร้อนอ่าโอ้โห Ferrari ไฟลุก โอ้โห มีคนยืนถ่ายรูปด้วยนี่ไม่ได้เกรงกลัวกันเลยใช่ไหม นี่นะ <laughs> กลัวยังกลัวยัง มารู้สึกว่าจะไม่กลัวครับ มา Ghost Rider ได้เวลาป่วนเมือง อือหือชนไปชนไป ไม่ให้หมด ไม่ให้หมด ไม่ให้หมดอ่า <laughs> ชนแหลกชนแหลกไม่นะ ต้องมาเร็วๆฮะถึงจะชนได้ ไปกันเลยเพื่อน วู้ฮู้ซัดยาวไอ้นะกระจุย อือหือกระจุย กระเด็นหมดฮะ โอ้โห <laughs> เร็วแรงทะลุนรกว้าวู้ฮู้ <laughs> เร็วแรงรถหายไปเลยแม่